AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันอติพรไทยทราชค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวสารในช่วงเช้ากันค่ะ อีสานฝนตกบางพื้นที่เหนือเย็นลง อุณหภูมิลดลง ห้าถึงแปด องศา สภาเตรียมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วาระสอง บี โอ ไอ ฟุ้งยอดส่งเสริมการลงทุน เก้า เดือนกว่า เจ็ดจุดสาม แสนล้าน แผ่นดินไหวฟิลิปปินส์ยอดเสียชีวิตพุ่ง เก้าสิบสาม รายพายุไต้ฝุ่นนารีได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งเมืองดานังประเทศเวียดนาม โดยได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน พายุดิเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างรวดเร็ว โดยเมื่อเวลา สี่นาฬิกาได้เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี พายุนี้จะทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางทั่วไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ อีกทั้งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ตุลาคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นลง โดยอุณหภูมิจะลดลงได้ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงที่แผ่ลงมาปกคลุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ในวาระสอง ซึ่งคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วในวันนี้ จะเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเป็นการพิจารณาต่อจากวันนี้ในมาตรา สาม หลังจากนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภา สั่งพักการประชุมไปเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที ซึ่งภาพรวมการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาฝ่ายค้าน และสวบางส่วนแสดงความไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขดังกล่าว โดยเฉพาะการยกเลิกความในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญ ที่ตัดข้อความเกี่ยวกับหนังสือสัญญาที่รัฐบาลจะไปลงนามผูกพันกับรัฐบาลต่างประเทศ หรือองค์กรระหว่างประเทศที่ให้ตัดข้อความเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจ และงบประมาณของประเทศ อย่างมีนัยสำคัญออกไป เหลือไว้เพียงประเด็นการเปิดเสรีด้านการค้า การลงทุน และเรื่องของเขตการค้าเสรีนายอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัย เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เปิดเผยว่า ในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน มีนักลงทุนยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โครงการ เงินทุน เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ขณะที่มูลค่าเงินลงทุนเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีมูลค่าเงินทุน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท ทั้งนี้กลุ่มอุตสาหกรรมที่ยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนสูงสุดได้แก่ กลุ่มบริการและสาธารณูปโภค สามร้อยแปดสิบสอง โครงการ เงินลงทุน สามแส สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท รองลงมาเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์โลหะ เครื่องจักร และอุปกรณ์ขนส่ง สามร้อยยี่สิบ โครงการ เงินลงทุน สองแสนห้าร้อย ล้านบาท อันดับ สาม กลุ่มเกษตรกรรม และผลผลิตจากการเกษตร สองร้อยเจ็ดสิบหก โครงการ เงินลงทุน เก้าหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท อันดับ สี่ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการ เงินลงทุน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ตามด้วยกลุ่มเคมี กระดาษ และพลาสติก หนึ่งร้อยสามสิบสาม โครงการ เงินลงทุน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท กลุ่มเหมืองแร่เซรามิก และโลหะขั้นมูลฐาน สามสิบห้า โครงการ เงินลงทุน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และอันดับสุดท้ายกลุ่มอุตสาหกรรมเบา ห้าสิบแปด โครงการ เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นายอุดมกล่าวว่า ในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ บี โอ ไอ จะจัดประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการลงทุนในต่างประเทศทั้ง สิบสี่ แห่งขึ้น เพื่อวางแผนชักจูงการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้สอดคล้องกับการชักจูงการลงทุนท่ามกลางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจโลก ที่อาจจะอยู่ในช่วงชะลอตัว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานความคืบหน้ากรณีเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ บนเกาะโบฮาวภาคกลางของฟิลิปปินส์ล่าสุด พบผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหว เก้าสิบสาม รายแล้ว โดยเฉพาะที่โบฮาวมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบเจ็ด ราย ส่วนอีกอย่างน้อย สิบห้า รายอยู่ในจังหวัดเซบูที่อยู่ใกล้เคียง และอีกรายเสียชีวิตบนเกาะซีกีฮอ ขณะที่เจ้าหน้าที่ระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้น เนื่องจากขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าไปประเมินความเสียหายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดในโบฮาว ซึ่งถนนและกระแสไฟฟ้าถูกตัดขาด โดยแผ่นดินไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา แปด นาฬิกาของวันอังคารที่ สิบห้า ตุลา ศูนย์กลางอยู่ณระดับความลึก สามสิบสาม กิโลเมตรใต้เมืองกาเมน บนเกาะโบฮาว ทางภาคกลางฟิลิปปินส์ หลังแผ่นดินไหวครั้งแรก เกิดอาฟเตอร์ช็อคอีกอย่างน้อย สี่ ระลอก วัดขนาดแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าระดับ ห้า แรงสั่นสะเทือนทำให้อาคารบ้านเรือนจำนวนมากพังถล่ม ถนนหลายสายเกิดรอยแยก และสะพานขาด จึงเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพื้นที่กู้ภัย ขณะโบสถ์คริสต์อายุหลายร้อยปีที่สร้างในยุคเจ้าอาณานิคมสเปนได้รับความเสียหายหนักสุด อีกทั้งนอกจากเหยื่อแผ่นดินไหวเสียชีวิตจากอาคารพังถล่มแล้ว เหยื่ออีกส่วนยังเสียชีวิตจากเหตุเหยียบกันตายที่สนามกีฬา ขณะที่ผู้คนกำลังเข้าแถวรอรับแจกเงินสงเคราะห์จากรัฐบาลตามปกติอยู่นั้น แผ่นดินไหวรุนแรงสร้างความตื่นตระหนก และกรูวิ่งทยอยไปยังทางออก ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ค่ะ
AECNews for Intelligence.